เอาละครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราพาไปเที่ยวสองธรรมะนะครับอีกหนึ่งธรรมะก็ที่พูดถึงก็คือเรื่องของธรรมชาติและตอนนี้เราก็อยู่ที่ครับที่ล่องแพบ้านวังหอนนะครับนี่และอยู่ข้างๆผมนี่ไม่ใช่กุมารทองนะครับคุณเพียนะครับสวัสดีครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ท่องเที่ยวอย่างที่ชื่อบอกเลยก็คือมาล่องแพกัน
ใช่สวัสดีค่ะ ล่องแพค่ะ เป็นแพไม้ไผ่ค่ะ ที่นี่เราเน้นท่องเที่ยวแบบธรรมชาติเนาะ
ชุดแบบนี้ลงได้ไหมฮะ
รบกวนเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงใช่เพื่อที่เราจะได้ว่ายน้ำได้สะดวก
เปลี่ยนดีกว่าเนาะเอาละครับดีเลย ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่แพดีกว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้น
ได้ โอเคค่ะ
เอาละครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นี่พอไหวไหมครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่าพี่ต้องไปติดภารกิจไปสิงต้นไหนต่อไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะโอเคเราพร้อมเพราะว่าเหมือนเป็นเจ้าที่ไงเจ้าแม่นาคีเฝ้าแม่น้ำเลย
อ๋อเป็นเจ้าที่เลยโอ้โห แล้วกฎกติกาในการที่จะลงแพมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะเราเน้นเรื่องความปลอดภัยนิดนึงก็คือให้ลูกค้าเนี่ยใส่ชูชีพทุกครั้งไม่ว่าคุณจะว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นค่ะเราขออันนี้คือเคร่งครัดเลยใช่ค่ะ
ใส่ชูชีพ อันนี้ต้องใส่ไว้นะครับเอาว่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า
ได้โอเคค่ะ
ลงมาเรียบร้อยนะครับแบบบรรยากาศชิลๆนะครับล่องเรือไปเรื่อยๆล่องแพไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำเย็นไหมคะ
เย็นมากเลยนะครับแล้วตรงนี้ได้ข่าวว่าเป็นแบบต้นน้ำด้วย
ใช่ค่ะที่นี่เป็นป่าต้นน้ำน้ำก็ไหลมาจากเป็นเทือกเขาบรรทัดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไหลสู่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะคะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็สู่ แม่น้ำปากพนัง
โหน้ำตรงนี้นี่ลึกนะครับเนี่ยประมาณ
ลึกค่ะประมาณ3 เมตร
3 เมตรได้
ดูจากไม้เลยดูจากไม้เลย
โอ้ ลงไปมิดเลย โอ้โห อ๋อเราล่องมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีข้อจำกัดตรงที่ว่าตรงเนี้ยเป็น ที่นี่เขาเรียกหนานเนาะมันเป็นเหมือนน้ำตกเล็กๆอ่ะถ้าเกิดเราลงไปเราไม่สามารถกลับขึ้นมาได้เราต้องยกแพ
โอ้โห
ก็คือระยะทางมันได้เท่านี้
ก็คือต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เล่นน้ำกัน
ใช่ ใช่ค่ะคือตรงเนี้ยจะให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นน้ำตื้นเนาะเป็นลานหินคือเล่นน้ำได้สบายเลย
แล้วก็หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับมีเห็นบอก
ร้านอาหารมีอาหารพื้นบ้านให้ไปลองชิม
เอาละครับเดี๋ยวเล่นน้ำกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทานกันครับถึงละ
โอเค
เป็นไงท่านผู้ชม เซ็กซี่เหมือนในหนังไหมครับ
กับข้าวมาแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่พี่ปุ้ยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มาอาหารน่าทานมากเลยนะครับแต่ว่าก่อนหนึ่งเลยต้องถามก่อนเลยคือทำไมแบบคอนเซ็ปต์โดยรวมเป็นแบบโบราณโบราณอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือทางล่องแพบ้านวังหอนเนี่ยต้องการจะ นำเสนออะไรที่มันเป็น วิถี ชาวบ้าน ซึ่งเด็กๆสมัยนี้หาดูได้ยากแล้ว
ครับผม เหมือนอย่างนี้ที่เราเล่นกันอยู่ใช่ไหมฮะมาพูดถึงเมนูวันนี้เลยครับวันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่จะแนะนำอย่างแรกคือแกงขมิ้นค่ะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นยำ300ยอดค่ะ แล้วก็อันนี้คือยำลาบหัวปลีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
ใช่ค่ะ
เอาละครับพูดจัดมาสักขนาดนี้แล้วครับต้องชิมนิดนึงดีกว่านะ
ค่ะ
โอ้โหรสชาติเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาล่องแพแบบนี้หรือว่ามาทานอาหารอร่อยๆนะครับคือมาได้ทุกวันเปิดกี่โมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงเย็นค่ะ
ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 063-1916591 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 080-6955656 ค่ะ
ติดต่อกันเข้ามาได้เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยแต่ว่าให้การผู้ลูกค้านี่ให้การตอบรับอย่างดี
ใช่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ เกินคาดค่ะ
เอาละครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่า ช่วงวันหยุดแวะมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับมาทานอาหารอร่อยๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ